สวัสดีค่ะ โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น สวัสดีค่ะอ๋อเล่นเล่นเล่นโอ้ปวดหัวปวดหัวปวดหัว คนสวยปวดหัว เย็นหัวปะคะ เย็นหัวปะคะ เย็นหัวปะคะเย็นหัวปะคะ เบาๆลูกเบาๆหัวก็ใหญ่ซะเหลือเกินอ่ะจ้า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 มูกไหลแล้วลูก พี่ภาวินไหนพี่ภาวินไปเล่นลูกชอหน้าสิเดี๋ยวมันจะได้ฟิล์มมา ไป ปวดหัวเหรอคะอืด อืดหัวโขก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 
Tåg.
โชคเหรอเออมีโชคด้วย
Bil.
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 Bil kommer många bilar.
Bil. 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 Jackson. Jackson. นั่งแจ็คสัน
เอด้าตกใจเอด้าขำเอด้าขำหัวเราะเหรอลูก ยังไม่ง่วงนอนเหรอคะ ตกแล้วมาเป็นตกแล้วตกแล้วตกแล้วโอ้ย
ตกอีวัดเน็ต
มาวินตกเจอโคโคดี้เล่นเลย ไปเล่นอันไหนไปขึ้นไป ไม่มีอะไรค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ กลัวอะไรคะ คนสวยไม่กลัวเลยเนี่ยคนสวยไม่กลัวแล้วโหคนสวยจะโยกอะคนสวยจะโยก คนสวยจะโยกเยกอะคะ คนสวยจะโยกเยกพี่ภาวินโอ้โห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  โอ้ยพี่ภาวินตกแล้ว
มามา มา
เดี๋ยวมาแล้วพ่อมาเช็ดมูกให้
มา
นั่งดีๆนะภาวิน มูกไหลตอนโอ้ยดูดกัน ตอนเช้ามานี่ ขี้มูกเกิด ปิดรูจมูกสองรูเลย ไม่ชอบเหรอไม่ชอบเหรอ ก็กุ้งง่ายไงคะ ง่วงนอนแล้วน้องง่วงนอนแล้วเดี๋ยวมาให้น้องไปกินนมก่อน โอเคค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวมาให้น้องกินนมน้องง่วงนอนละบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ